ธรรมะเป็นที่พึ่ง
ห้าวิธีสังเกตคนมีบุญ หนึ่ง เป็นคนไม่จู้จี้ขี้บ่น สอง เป็นคนมีความอดทนอดกลั้นสูง สาม เป็นคนใจเย็น ใจสงบ สี่ เป็นคนปล่อยวางง่าย ไม่คิดอะไรมาก แล้วก็ข้อที่ห้า แม้ว่าจะมีโอกาส คิดพูดหรือทำความชั่ว ก็จะไม่ทำ